Wriothesley ตัวละคร damage หลัก hyper carry น้ำแข็งแห่งฟอนเทน รีวิวนี้จะจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่การปั้นการเล่น การวิเคราะห์ตัวละคร การเปรียบเทียบ C0 C1 R1 เปรียบเทียบตัวละครอื่น สรุป tier list รีวิวแน่น ๆ กันไปเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเป็นคลิปรีวิวจัดหนักจัดเต็มกับพี่ตัวละครนี้เลยครับผม พี่ Wriothesley ของเรานั่นเองครับ โดยภาพรวมของพี่ Wriothesley นะครับ ตัวละครนี้ด้วยประโยชน์ของการเป็นสื่อเวทน้ำแข็งทำ damage ธาตุน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานด้วยครับ สามารถดึงความสามารถของ buff ทุกอย่างตลอดระยะเวลาของการใช้สกิลธาตุมาต่อยหนักต่อยแรงต่อยรัวต่อยเร็ว คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ มาครบจบทุกมุมมองของพี่ Wriothesley กันครับ ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกัน ใครที่จะเติมเงินมาเปิดพี่ Wriothesley เนี่ย อย่าลืมเติมผ่านร้าน RICHMAN SHOP นะ ถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ ไม่ต้องใช้ ID Password เลย ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ Wriothesley ตัวละคร 5 ดาวสื่อเวทธาตุน้ำแข็ง ยุคแห่งป้อมปราการเมโลพีสตัวละครนี้มีความโดดเด่นเรื่องของการใช้ค่าพลังโจมตี และเติบโตเป็นความแรง cri ครับ นอกจากนี้ตัวละครนี้ยังมีการเล่นกับตัวของค่าพลังชีวิตด้วย เพิ่มลดค่าพลังชีวิตเพื่อมาเสริม damage ครับ ไอเทมอัพตัวละครและพรสวรรค์อยู่ทางด้านล่างนี้นะครับก็สามารถหาเตรียมกันไว้ได้เลย ถัดมาครับเราจะมาดูกันที่status พื้นฐานของตัวละคร Wriothesley กันครับ ตัวละครของผมณตอนนี้มีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 2,212 ครับผม มีตัวของอัตรา cri ความแรง cri อยู่ที่ 64.4 217.4 ฟื้นฟูพลังงาน 110 และมีโบนัสน้ำแข็ง 46.6 ครับ กลุ่มดาวที่ทุกคนจะได้เห็นในการรีวิวนี้นะครับผมจะเป็นกลุ่มดาวที่ 0 และในช่วงท้ายจะมีเรื่องของกลุ่มดาวที่ 1 ด้วยครับ พรสวรรค์จะอัพเป็น 996 ครับ โจมตีปกตินำแล้วสกิลธาตุตามครับ ย้อนกลับมาที่หัวข้อของอาวุธนะครับผม ตอนนี้ผมใส่เป็นประจำตัวนะครับสำหรับประจำตัวเนี่ยก็จะเสริมในทุกด้านของพี่ Wriothesley เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีนะ พลังโจมตีปกติ ชาร์จโจมตีครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตี อาวุธอื่นๆที่พอหยิบมาใช้ได้นะครับ ก็เป็นดังกราฟต่อไปนี้นะ อื่นๆก็ลดหลั่นกันไปตามลำดับครับ ส่วนในส่วนของ Artifact นะครับ ผมใส่เป็น 4 เซต Hunter มาลองดูแยกชิ้นกันนะครับผม เริ่มที่ตัวของดอกไม้ ขนนก นาฬิกา ถ้วย แล้วก็หมวกครับ โดยเซต Artifact ที่สามารถใส่ได้ของตัวละครนี้นะครับ ก็มีหลายเซตด้วยกันเลยทีเดียวครับ อย่าง 2 เซตแรก Hunter กับ Blizzard Slayer นะครับ เราสามารถทำเรื่องของอัตรา cri ได้ง่ายขึ้น Hunter เล่นได้กับทุกทีม Blizzard Slayer จะต้องเล่นกับทีมน้ำแข็ง เซตอื่นๆ ก็สามารถพอหยิบมาใช้ได้ครับ ส่วนในส่วนของ orb นะครับผม นาฬิกาเราก็จะใส่เป็นค่าพลังโจมตี ถ้วยเราจะเป็นโบนัสน้ำแข็ง แล้วก็หมวกเนี่ยจะใส่เป็นอัตรา cri หรือว่าความแรง cri นั่นเองครับ อย่าง status ของผมนะครับณตอนนี้เนี่ยอัตรา cri 64 อาจจะเยอะไปสำหรับตัวของเซต Hunter ครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่2นะครับสำหรับพรสวรรค์หรือว่าสกิลทั้งหมดของพี่ Wriothesley ครับพอเริ่มต้นที่การโจมตีปกติก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็นการต่อย damage ธาตุน้ำแข็งไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับแต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตการต่อยครั้งที่ 4 แล้วก็ 5 เอาไว้ดีๆนะครับผมลองมาไล่การต่อยดูนะครับผม damage 3 ครั้งแรกเนี่ยจะต่อยแบบค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ damage ครั้งที่ 4 จะเป็น damage 2 ครั้งจึ๊กๆแล้วก็ damage ครั้งที่ 5 ครับตัวของพี่ Wriothesley ของเราเนี่ยจะกระโดดแล้วก็กดหมัดลงนะครับผมอยากให้ทุกคนดูเรื่องของ damage ครั้งที่ 5 เอาไว้ หลังจากที่กดหมัดลงเรียบร้อยแล้วนะครับการชาร์จโจมตีจะเป็นการต่อยแบบเสยขึ้นครับผมนี่ก็เป็นลักษณะของการโจมตีปกติครับ ส่วนในสกิลธาตุของเขา Ice Fang Rush พอกดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวละครพี่ Wriothesley ของเราจะพุ่งตัวไปด้านหน้านิดนึงครับ หลังจากนั้นครับ จะมีเจ้าสัญลักษณ์หมาป่ามาลอยอยู่ข้างๆ ในสถานะนี้ตัวละคร Wriothesley จะสามารถต้านทานการหยุดชะงักได้ และอันนี้เลยครับ ดอกจันที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อพลังชีวิตสูงกว่า 50% ครับ ตัวละคร Wriothesley ของเราทุกๆ การต่อยของการโจมตีปกติครับเขาเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นครับ โดยเขาจะแลกมากับการลดเลือดทีละ 4.5% ครับ อยากให้เพื่อนๆสังเกตครับ กดสกิลธาตุแล้วต่อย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  เราจะสังเกตว่าตัวของเลือดของเราเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับ แลกมากับความรุนแรงที่มากขึ้นครับ ซึ่ง damage ที่กระโดดขึ้นมาจากสกิลธาตุตัวนี้นะครับ ก็จะกระโดดมาจากแบบเวลาเราโจมตีปกติครั้งที่ 5 กับตัวของชาร์จโจมตีอยู่ที่ 8,500 13,000 มันก็จะกระโดดเป็นประมาณสัก 20,000 23,000 แบบนี้ครับ ถือว่าแรงขึ้นมากๆเลยทีเดียวครับ ส่วนในสกิล ulti ของเขานะครับก็จะเป็นการเรียกนวมหมัดออกมาต่อยไปด้านหน้า สร้างความเสียหาย 5 ครั้งต่อเนื่องนะครับ damage เนี่ยก็จะได้ประมาณสัก 8,000 คูณ 5 เข้าไปครับ และนอกจากนี้ครับยังมีพลังปฐมภูมินะอยู่ในสกิล ulti ของเขา เป็นพลังปฐมภูมิสสารครับสร้าง damage เพิ่มเติมไปอีกนิดหน่อยหลัก 2,000 กว่าๆครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นว่าสกิลธาตุเนี่ยลดเลือดเรารัวๆไปแล้วใช่ไหมครับ เรามาต่อกันที่พรสวรรค์ติดตัวนะครับผมสำหรับพรสวรรค์ติดตัวนี้เมื่อค่าพลังชีวิตของพี่ Wriothesley ของเราเนี่ยต่ำกว่า 60% ครับ เราจะมีโอกาสได้รับสิ่งที่เรียกว่า Glacius Ruber หรือมันจะเป็นไอแดงๆรอบๆตัวเรานั่นเองครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นที่ตัวก่อน แล้วก็จะเป็นไอแดงๆขึ้นที่ตัวครับ สัญลักษณ์นี้ครับจะมาช่วยในการดึงเลือดเรากลับมาครับ โดยเขาจะฟื้นฟูค่าพลังชีวิตเราเนี่ยกลับมาอยู่ที่ 30% นอกจากนี้ถ้าโจมตีจะได้รับโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับก็จะเป็นการผสมผสานครับระหว่างการโจมตีปกติ แล้วก็ชาร์จโจมตีสลับกันไปเรื่อยๆ โจมตีปกติลดเลือด ชาร์จโจมตีดึงเลือดกลับมาครับ อีกหนึ่งพรสวรรค์ติดตัวในสกิลธาตุเราจะได้รับตัวของ buff ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาครับ โดยรวมแล้วก็จะอยู่ที่ 30% อีกหนึ่งพรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายครับ เมื่อเราสร้างวัสดุเลื่อนขั้นอาวุธจะมีโอกาส 10% ที่ได้รับผลผลิตเพิ่มขึ้น 2 เท่าครับ หลังจากเห็นสกิลไปครบถ้วนเรียบร้อยแล้วเรามาลองดู gameplay ในเวอร์ชัน C0 กันครับ ตัวละครนี้นะครับด้วยความที่มีการต่อยเพิ่มลดเลือดตลอดเวลา เราจะต้องให้ความสำคัญกับการเพิ่มลดเลือดครับ โดยหากเราเนี่ยมีค่าพลังชีวิตเริ่มต้นที่ 100% นะครับผม เวลาเราต่อยไป 1 ทีเลือดจะลดทีละ 4.5% 4.5% ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งเมื่อเลือดต่ำกว่า 60% เราก็จะสังเกตว่าเราจะมีสัญลักษณ์แดงๆเพิ่มขึ้นที่ตัวครับ สัญลักษณ์นั้นเป็นตัวบ่งบอกครับว่านั่นแหละเพื่อนๆให้เริ่มใช้การชาร์จโจมตีได้แล้วครับ ซึ่งชาร์จโจมตีของเราก็จะดึงเลือดกลับมา 30% ยกตัวอย่างถ้าผมเลือด100เนี่ยรอบที่2นะครับผมก็จะดึงเลือดกลับไปประมาณสัก 80% ตีไปอีกสัก 5 ครั้งครับ แล้วก็ดึงเลือดกลับมาอีก 80% ในรอบที่3เนี่ยก็จะต้องตีถึง 6 ครั้งด้วยกันนะครับผมถึงจะดึงเลือดกลับมา โดยภาพรวมแล้วกลุ่มดาวที่0เนี่ยโดยสรุปก็คือเขาจะไม่มี pattern ในการต่อยครับ และเลือดของเราเนี่ยจะคงอยู่แถวๆประมาณสัก 50% ถึง 80 กว่าๆเปอร์เซ็นต์ครับ โดยสรุปเลยครับสำหรับ gameplay เวอร์ชัน C0 นะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตว่าจะชาร์จโจมตีตอนไหนตอนที่มีสัญลักษณ์แดงๆขึ้นที่ตัวครับ หากมีสัญลักษณ์แดงๆขึ้นตอนไหนก็ชาร์จโจมตีไปได้เลยครับ ส่วนสกิล ulti นะครับวนมาเมื่อไหร่ก็ใช้ครับ ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรพิเศษครับผม ถัดมาครับเรามาที่หัวข้อที่เป็นเรื่องของทีม แล้วก็การทดสอบ damage กันครับ อันดับแรกเลยผมขอพูดถึงตัวละคร 3 กลุ่มที่ตัวละครอย่างพี่ Wriothesley เนี่ยต้องการครับ กลุ่มที่1ครับคือกลุ่มตัวละครสาย buff นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยตัวละครอย่างคาซึฮะเบนเน็ตเฉินเหอแล้วก็ยุนจินนะครับใครอยากให้พี่ Wriothesley เนี่ยหนักไปทางความแรงๆนะครับก็เลือกจากแก๊งนี้เข้าไปมากตัวหน่อยนะครับแอบ mark ไว้นิดนึงนะครับว่าตัวละครอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคาซึฮะเบนเน็ตหรือว่ายุนจินเนี่ยระยะเวลาของสกิล ulti หรือว่า buff ของเขาจะค่อนข้างครอบคลุมตลอดระยะเวลาสกิลธาตุของพี่ Wriothesley ในขณะที่ตัวละครอย่างเฉินเหอนะครับสกิล ulti จะครอบคลุมแต่สกิลธาตุซึ่งเราจะได้เห็น damage แบบก้าวกระโดดจาก Icy Quill เนี่ยจะไม่ครอบคลุมนะครับกรณีที่ใครเล่น C0 ถึง C5 ของเฉินเหอครับแต่ถ้าเกิดว่าเฉินเหอของใคร C6 นะครับตัวละครนี้จะกลายเป็นตัวละครที่ buff ดีที่สุดในเวอร์ชั่นของพี่ Wriothesley ครับ ถัดมาเป็นตัวละครกลุ่มที่2นะครับผมกลุ่มนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันครับคือกลุ่มของปฏิกิริยานั่นเอง ปฏิกิริยาหลักๆที่ผมจะเชียร์นะครับคือปฏิกิริยาตระกูลที่เป็นแช่แข็งนะครับตัวละครติดน้ำอย่างเย่หลานซิงชิวหรือจะเป็นเทพน้ำหรือว่าโคโคมิแบบนี้ครับก็สามารถหยิบมาใช้ได้ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับผมก็เป็นทีมละลาย ตัวละครอย่างเดย่าหรือว่าเชียงหลิงเนี่ยก็พอหยิบมาใช้งานได้เช่นเดียวกันครับแต่ผมให้น้ำหนักไปทางแช่แข็งมากกว่ามากๆเลยนะทุกคน และตัวละครกลุ่มสุดท้ายครับก็คือกลุ่มเอาชีวิตรอดครับโดยเฉพาะใครเล่น C0 เลยครับผมเราต้องบริหารเลือดดีๆครับเราอาจจะต้องเติมตัวละครอย่างปูหรือเลล่ามาเสริมเกาะนะครับตัวละครฮิวอย่างโคโคมิไดโอนาแบบนี้มาเสริมให้ตัวละครของเราเนี่ยไม่ตายนะครับ เรามาดูตัวอย่างทีมแรกนะครับผมสมมุติว่าเป็นทีม damage เราก็จะเอาตัวละคร buff เนี่ยมาใส่เยอะๆเลยครับ อย่างเช่นเฉินเหอคาซึฮะแล้วก็เบนเน็ตเวลาเอาไปตีบอสนะครับ จะสังเกตว่า damage ของพี่ไลฟ์ลี่ในเวอร์ชัน 4.0 เนี่ยก็จะ damage ก้าวกระโดดไปเลยครับ จากเดิมที่เคยต่อยหมื่นสองหมื่นเนี่ยก็กระโดดขึ้นไปเป็น 5 6 7 หมื่นแล้วก็เป็น damage ที่ค่อนข้างรัวด้วยครับ หรือจะเอาไปลง Abyss ก็ตามนะครับ ตีเจ้าบอสม้าน้ำแบบนี้ครับ รอบนี้เนี่ยก็เหมาะกับพี่วอลเหมือนกันนะ ล้างเกาะได้อย่างรวดเร็วครับ แล้วก็ทำ damage ได้ด้วย หรือจะเอาให้แบบสะใจสะใจไปเลยกินอาหารกินยาเพิ่มเติมเข้าไปหน่อยครับ ลองมาดู damage กันครับ นี่เลยต่อยทีหนึ่งเป็นแสนนะทุกคน ถึงแม้ว่าจะ buff ตัวเดียวก็ตามนะครับผมสมมุติว่าใช้แค่เฉินเหอ buff แบบนี้ก็ยังต่อยแรงอยู่ดี หรือจะเป็นคาซึฮะ buff เบนเน็ต buff ครับก็จะค่อนข้างแรงอยู่ดีนะครับ เราก็ผสมผสานกันไประหว่าง 3 ตัวละครครับ หรืออีกหนึ่งตัวที่ผมไม่ได้พูดถึงอย่างตัวละครอย่างยุนจินเนี่ยก็ buff ได้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ มาดูตัวอย่างทีมของฝั่งแช่แข็งกันบ้างนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นผมใส่พี่ไลฟี่แล้วเติมซิงชิวกับเย่หลานลงไปนะครับ ทุกการต่อยเนี่ยก็จะมีน้ำลงไปรัวๆ แช่มอนแบบได้รัวๆเลยครับ ไปลองดูกันสำหรับทีมแช่แข็งนะครับ ทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมที่เล่นค่อนข้างสบายครับ เวลาไปเจอ monster ตาม dungeon monster ทั่วๆไปเราก็ต่อยไปของเราเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็แช่มอนเป็นน้ำแข็งไว้แบบนั้นครับ ไล่ตีไปเรื่อยๆทีละตัวทีละตัว ทีมนี้เนี่ยเดินโลกสะดวกสบายเลยครับ แต่ว่ามีข้อควรระวังอยู่หนึ่งข้อครับ คือทีมแช่แข็งจะไม่สามารถแช่แข็งพวกบอสได้นะครับ หรือจะเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่เป็นทีมของฝั่งละลายบ้างนะครับผมน้ำแข็งกับไฟผมใส่ตัวละครอย่างเชียงหลิงเดย่าเนี่ยมาช่วยติดไฟทั้งคู่เลยครับผมอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นคุณปู่มาช่วยเปิดเกาะก็ได้ หรือจะเป็นคุณหมอครับผมมาช่วยในการติดไม้เพื่อให้ไฟเนี่ยมันมีการเผาไหม้เกิดขึ้นไปลองดู damage กันครับ สำหรับทีมละลายเนี่ยก็ควรระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวละครอย่างไลฟ์ลี่ของเราเนี่ยก็จะเป็น damage น้ำแข็งรัวๆครับเวลาไปปิดปฏิกิริยากันเนี่ยอาจจะมีการสลับกันบ้างนะครับแล้วก็ damage ต่อ hit ของพี่ไลฟ์ลี่เนี่ยเป็นเน้นเป็น hit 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 ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ๆครับการเล่นกับปฏิกิริยาละลายนั้นก็จะได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่หากเราเนี่ยเติมตัวละครธาตุไม้หรือว่าไปตี monster ธาตุไม้หรือจะใส่ทั้งเชียงหลิงแล้วก็เดย่าเพื่อให้ติดไฟช่วยแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ไลฟ์ลี่เนี่ยเป็นคนปิดได้ซะส่วนใหญ่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ damage กรณี C0 ทั้งหมดในทุกๆกรณีครับ ไม่ขี้เหร่เลยใช่ไหมล่ะสำหรับตัวละครอย่าง Wriothesley ในเวอร์ชัน C0 ครับ หลังจากเห็นครบจบเรียบร้อยนะครับในเวอร์ชัน C0 ครับเรามาวิเคราะห์จุดเด่นแล้วก็ข้อควรระวังตัวละครนี้กันครับสำหรับตัวละครนี้มาเป็นพลังสายโจมตีคริเนาะแล้วก็มีเรื่องของการใช้โจมตีปกติรัวๆเลย เสริมความแรงด้วยสกิลธาตุนะครับนี่คือจุดเด่นโดยภาพรวมของเขาด้วยความที่เป็นสื่อเวทตีระยะใกล้แบบนี้ต่อยรัวๆครับความเร็วในการโจมตีก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาและด้วยความเป็นสื่อเวทอีกก็จะสามารถสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องครับ ส่วนข้อควรระวังตัวนี้จริงๆ คือเรื่องของการบริหารเลือดเลยครับ เลือดของเราเนี่ยลดเพิ่มลดเพิ่มสลับกันโดยเฉพาะ C0 ครับ การดึงเลือดเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ ต้องการทีมหรือตัวช่วยพอสมควรครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือระยะของการโจมตีครับเขาเนี่ยเป็นตัวละครสายพลังโจมตี แล้วเลือดของเขาเนี่ยมันไปเลี้ยงอยู่แถวๆครึ่งหลอดบ่อยมากทำให้เวลาโดนโจมตีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะตายได้เลยทีเดียวครับ และอีกหนึ่งข้อสุดท้ายครับผม จากที่ทุกคนเห็น damage กันอลังการไปต่างๆ นานานะครับผม หลักๆเลยถ้าอยากจะให้พี่ Wriothesley ของเรา damage แรงๆเนี่ยก็จะต้องการทีมที่แน่น ๆ เลยครับ แล้วทีมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความหลากหลายเท่าไหร่ ด้วยข้อจำกัดของการเป็นธาตุน้ำแข็งครับ หลังจากเห็นครบจบไปเรียบร้อยในเวอร์ชัน C0 คลิปนี้เนี่ยผมขอแถมเวอร์ชัน C1 ไปเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่สำคัญมากๆของเกมเลยครับผม โดยกลุ่มดาว C1 ปกติแล้วเวลามีไอแดงๆเพิ่มขึ้นที่ตัวเนี่ยแปลว่าการชาร์จโจมตีใช่ไหมครับ ไอแดงๆจะเกิดขึ้นเมื่อเลือดต่ำกว่า 60% เท่านั้น อันนี้คือเวอร์ชัน C0 ครับ แต่ในเวอร์ชัน C1 ครับจะมีความสามารถเพิ่มเติม โดยหากเราทำการโจมตีปกติจนถึงขั้นที่ 5 นะครับ หรือการต่อยแบบกดมือลงไปนั่นเองครับ เวลากดมือลงไปแล้วเนี่ยก็จะต้องงัดด้วยการชาร์จโจมตีอย่างต่อเนื่องเลยครับ เวลาต่อยลงไปแล้วนะครับผมแปลว่าจะมีไอแดงๆกาเซียสลูเบิร์กเนี่ยขึ้นทันทีครับพอต่อยลงไปปุ๊บก็เลยทำให้เราสามารถชาร์จโจมตีได้ทันที ก็จะกลายเป็น combo ที่ต่อยลงแล้วก็ต่อยขึ้นครับ นอกจากนี้ครับตัวของการเกิดเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นด้วย จากเดิมจะเกิดทุกๆ 5 วินาที ตอนนี้จะเกิดขึ้นทุกๆ 2.5 วินาทีครับ เรียกว่ามีการลดเลือดแล้วก็ฮิวแบบรัวๆเลยครับ นอกจากนี้ตัวของการชาร์จโจมตีของเราเนี่ยยังสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 200% เลยทีเดียวนะครับ ยังไม่พอครับ เมื่อชาร์จโจมตีถูกศัตรูนะครับ ระยะเวลาของสกิลก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก 4 วินาทีครับ เรียกว่าเพียงแค่ 1 กลุ่มดาวเท่านั้น ได้ความสามารถถึง 3 ความสามารถด้วยกันคือ 1. ฮิวถี่ขึ้น ได้ combo ใหม่มาทันที 2 คือสร้างความเสียหายในการชาร์จโจมตีเพิ่มขึ้น 3 คือสกิลธาตุของเราระยะเวลาเพิ่มขึ้นอีก 4 วินาทีครับ เราจะเห็นว่าการต่อยนะครับผมก็ความแรงเนี่ยก็จะมีความเท่าเดิมนะ แต่ว่าเวลาชาร์จโจมตีเนี่ยก็จะแรงกระโดดขึ้นมาครับ จากเดิมนะครับผมตอนที่เราชาร์จโจมตีเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 23,000 ตอนที่เป็น C0 พอมาเป็น C1 เนี่ยมันก็ก้าวกระโดดขึ้นมาเลยทันทีครับกลายเป็น 37,000 โอ้โห ได้ damage มาเยอะมากๆเลยทีเดียวครับ แถมระยะเวลาของสกิลเนี่ยก็นานขึ้นอีก 4 วินาทีด้วย C1 นะครับ เรียกว่าปิดเกือบทุกข้อเสียของ C0 เลยครับ โดยหากว่าเพื่อนๆสังเกตที่ตัวของเปอร์เซ็นต์ของเลือดดีๆเนาะ เราเริ่มต้นที่เลือด 100 ใช่ไหมครับ ในเวอร์ชันของ C0 เนี่ยเลือดจะแขว่งไปแขว่งมา แต่ว่าในเวอร์ชันของ C1 นะครับ เลือดเนี่ยจะเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ 100 แล้วก็ไม่ลดต่ำกว่า 70% ครับ คอยฮิวให้ตัวเองได้เรื่อยๆครับ แล้วการเล่น gameplay ของเราเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปครับณ C0 ปกติแล้วเราจะสังเกตตอนที่มีไอแดงๆขึ้นที่ตัว แล้วเราค่อยกดชาร์จโจมตีใช่ไหมครับ แต่ณ C1 ครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยลองทดสอบนะครับ เวลาการต่อยครั้งที่ 5 เกิดขึ้นแล้วให้เพื่อนๆกดปุ่มโจมตีค้างเพื่อชาร์จโจมตีได้เลยครับ มันก็จะเป็นการชาร์จโจมตีอย่างรวดเร็ว ต่อยลงต่อยขึ้น ต่อยลงต่อยขึ้น แบบนี้อย่างรวดเร็วครับ และเพื่อนๆก็จะฮิวในทุกๆ ครั้งด้วยครับ เวลาเพื่อนๆต่อยขึ้น เรียกว่าการบริหารเลือดจะง่ายขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับ ในกรณี C1 เรามาที่หัวข้อถัดมาจะสุดท้ายแล้วทุกคนมาที่คำถามพบบ่อยกันดีกว่าครับ เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะถามผมด้วยคำถามต่อไปนี้คำถามที่ 1 คือ C1 หรือว่า R1D หากเพื่อนๆเนี่ยมีอาวุธ 5 ดาวอย่างเช่นของน้อง Wanderer แบบนี้นะครับผมก็จะเชียร์ให้เพื่อนๆเนี่ยไปเปิดกลุ่มดาวก่อนเพราะว่า C1 เนี่ยค่อนข้างสำคัญครับสำหรับอาวุธ Wanderer เนี่ยจะเป็นอันเดียวที่ผมรู้สึกว่ายังพอแทนได้แบบเต็มที่นะครับแต่ถ้าเป็นอื่นๆ อย่างเช่นใครมี Lost Player ขัดเกลาสูงๆ อะไรแบบนี้ อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการอยากได้ความสะดวกสบายให้ไปเปิดกลุ่มดาว แต่อยากได้ความแรงให้มาเปิดอาวุธแบบนี้แล้วครับ โดยสรุปก็คือถ้าเป็นอื่นๆ ถ้าไม่ใช่ตัวของอาวุธละมุดผมเชียร์ไปเปิดอาวุธก่อน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความสะดวกสบายก็ไปเปิด C1 ครับ ถัดมาที่คำถามที่ 2 นะครับ ตัวละคร Lively ของเราหรือว่าจะเป็น Neuvillette ดีครับคำตอบอันนี้ผมแบบชัดเจนมากๆเลยครับ ส่วนตัวผมให้ภาษี Neuvillette มากกว่ามหาศาลครับ ด้วยความที่เป็นธาตุน้ำ damage หลักของเขา การเพิ่มลดเลือดอะไรต่างๆ ค่อนข้างง่ายครับ ที่ Neuvillette เลยครับคำตอบนี้ ถัดมาครับเป็น Lively กับอายากะครับ ตัวละคร top tier น้ำแข็งอย่างอายากะ พอมาเปรียบเทียบกับตัวละครนี้แล้ว ส่วนตัวผมยังให้อายากะได้ดีกว่าครับ อันนี้เหตุผลเนี่ยมาจาก burst ของสกิล ulti ของอายากะเลยครับ ถัดมา Lively กับ Wanderer ครับ อันนี้เนี่ยผมจะให้พี่ Lively มากกว่านิดนึงนะครับผม เหตุผลเนี่ยมาจากที่เขาเป็นธาตุน้ำแข็งปุ๊บ การหาตัวละคร buff เนี่ยจะค่อนข้างง่ายกว่าตัวละครที่เป็นธาตุลมครับ ก็เลยให้มาทางพี่ Lively มากกว่าครับ โอเค คลิปนี้เนี่ยยาวเลยทีเดียวนะครับ มาสรุปปิดจบในภาพรวมของตัวละครกันครับ โดยภาพรวมแล้วผมก็ถือว่าตัวละคร Wriothesley เป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากๆตัวหนึ่งครับ โดยเฉพาะกรณีที่เราเนี่ยเริ่มมี C1 แล้วทุกคน การต่อยของเราเนี่ยมันแบบเป็นจังหวะที่ชัดเจนมากๆ ก็คือต่อยครั้งที่ 5 ต่อยลงต่อยขึ้นต่อยลงต่อยขึ้น มี gameplay เฉพาะตัวที่ต่อยแรงต่อยเร็วนะครับ ถึงแม้ว่าตัวละครนี้เนี่ยจะค่อนข้างพึ่งพาตัว buff แต่ว่ามันก็เป็นเวอร์ชั่นที่สามารถดูดความสามารถของตัว buff มาใช้ได้เป็นอย่างดีครับ ถ้าต้องให้ tier ใน Day 1 วันนี้นะครับผมขอให้พี่ Wriothesley ไว้ที่ tier S นะครับผมในตำแหน่งของ damage หลักนั่นเอง และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละคร Wriothesley แล้วก็การรีวิวใน Day 1 นี้ครับ เพื่อนๆถูกใจชอบไม่ชอบจุดไหน อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 120,976 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ Wriothesley กันเยอะๆนะครับผม คลิปนี้ผมแล้วก็พี่ Wriothesley เนี่ยก็ขอตัวไปตรวจตาในป้อมปราการเมโรพีต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.